ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อจินตนาสิมเสมอนะคะ ชื่อเล่นชื่อเอ จากฐานเศรษฐกิจฟาร์มแพะแกะพะเยาค่ะ แต่ไม่ได้มีแค่แพะกับแกะนะคะ มีวัวกับควายด้วย
ครับก่อนที่จะมาเลี้ยงแพะนี่คือ เลี้ยงอะไรมาก่อนครับพี่
คือก่อนที่จะมาเลี้ยงแพะกับแกะก็คือทางคุณพ่อเนี่ยเขาเลี้ยงวัวมาก่อนอยู่แล้ว แล้วก็มีเป็น แพะที่เป็นแพะแบบแพะภูเขาแพะแบบสมัยก่อนนะคะ
ครับ
ที่เป็น สายพันธุ์ที่เป็นแบบแพะดอยอะไรอย่างเงี้ยแพะพื้นเมืองอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสมัยก่อนไม่ได้แบบว่าทำเป็นสายพันธุ์แบบนี้เนาะแล้วทีนี้ก็เลิกเลี้ยงไปเลิกเลี้ยงแพะไปเหลือแต่วัวค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วทีนี้พอย้ายกลับมาอยู่บ้านก็เลยเลี้ยงเอาแพะมาเลี้ยงใหม่แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีเอาแกะเข้ามาเลี้ยงเอาไว้สำหรับเล็มหญ้าต่ำพวกเนี้ยค่ะ
ครับ
เลี้ยงด้วยกันค่ะหลังจากนั้นสักพักใหญ่ๆก็คือเอาควายเข้ามาเลี้ยงด้วยค่ะ
อ๋อ ครับผมเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับผม
ตอนนี้โดยรวมถ้าเฉพาะตัวเองนะคะก็คือประมาณ10กว่าปีแต่ถ้าเริ่มจากทางคุณพ่อนี่ก็คือประมาณสัก30กว่าปีได้แล้วค่ะ
ครับ แล้วเลี้ยงอุปสรรคของเลี้ยงแพะนี่มันเลี้ยงแกะนี่มีไหมครับพี่
มีอยู่เรื่อยๆนะคะอุปสรรคเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของถ้าช่วง ฤดูฝนนะคะ
ครับ
ค่ะฤดูฝนนี่ถ้าเกิดเราทำพยาธิหรือ ดูแลเรื่องอาหารไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เขามักจะมีพยาธิมีอาการท้องร่วงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของโรคที่มากับฝนค่ะ
ครับ
อย่างปอดชื้นปอดบวมอะไรพวกเนี้ยค่ะเพราะว่า
อ๋อ
แกะเขาแพะกับแกะเนี่ยคือเขาปรับตัว มันค่อนข้างไวบางทีปรับไม่ทันก็ร่วงไปเลยตายไปอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราดูไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเลี้ยงแนะนำให้สังเกต
ครับ ครับ ครับ
ดูแลเขาให้ใกล้ชิดทุกวันทุกวันนะคะแต่ละวันเนี่ยก็คือเวลาเขากินเนี่ยให้เดินตามไปดูหลายๆรอบค่ะ
ครับ ครับ
สังเกตอาการแต่ละตัวที่ไม่ปกติแล้วก็แยกดูแลค่ะแยกดูแลให้แบบ
ครับ
คือให้ใกล้ชิดเลยค่ะเพราะว่าเวลาป่วยเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะเซนซิทีฟเร็วค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อืมแล้วอาหารหลักของเขานี่เขากินอะไรครับพี่
อาหารหลักๆคือหลักเลยเนี่ยก็คือ 80% จะให้กินหญ้า
ครับ
บริเวณในฟาร์ม
ครับ
หญ้าธรรมชาติบ้างหญ้าทางฝั่งทางแปลงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็พอกลับขึ้นคอกตอนเย็นก็คือมีอาหารข้นที่เราผสมเองอาจจะเป็นพวกอาหาร
ครับ
TMR หรือเสริมอาหารข้น
ครับ
ที่เราซื้อมาบ้างนิดหน่อยค่ะปรับเปลี่ยนสลับกันไปเพื่อไม่ให้จำเจเนาะค่ะ
ครับอืมจำเป็นไหมพี่ต้องให้อาหารข้นด้วย
จำเป็นค่ะเพราะว่าเขาจะได้มีโปรตีนถ้าเกิดว่าให้กินแต่หญ้าก็เหมือนเรากินแต่ผักอย่างเดียวไม่ได้กินเนื้อไม่มีโปรตีนเพราะเขาก็จะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อ อ๋อครับให้เหมือนให้แบบหลากหลายหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะให้หลากหลายคือแต่ไม่ได้ให้เยอะมากนะคะก็คือเหมือนกับว่าถ้าเขากินอิ่มสุขภาพดีก็คือให้เขามีโปรตีนค่ะดูแลเรื่องพยาธิ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
เรื่อง ที่อยู่หลับนอนของเขาให้อยู่ดีมีสุขกินอิ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีความสุขสัตว์ก็อุดมสมบูรณ์เจริญเติบโตแข็งแรงให้ลูกปกติสุขภาพดีไม่เจ็บป่วยค่ะ
ครับ ครับผม ครับแล้วเรื่องพยาธิอ่ะพี่ที่ฟาร์มนี่ มีขั้นตอนการ บริหารยังไงครับผม
คือทั้งปีนะคะทั้งปีเนี่ยเราก็จะดูว่า แบ่งออกเป็นฤดูฤดูไปอย่างเช่นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
คือเราต้องดู สุขภาพของสัตว์ประกอบด้วยอย่างเช่น
ครับ
ถ้าเป็นหน้าร้อน หญ้าไม่ชื้นแฉะใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็อาจจะห่างๆออกมาหน่อยอาจจะ เวลาดูสุขภาพประกอบเนี่ยก็อย่างเช่น ถ้าเกิดเขา ไม่ผอมไม่ซูบแบบคือขนดูขนดูอะไรอย่างเงี้ยคือเขาปกติ
ครับ อ๋อครับ
เราก็ให้แบบว่าอาจจะเป็นแบบผง
ครับ
โรยไปกับอาหารให้เขากินอย่างเงี้ยก็ได้ไม่ต้องจับค่ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างช่วง ฤดูฝน
ครับ
ที่พยาธิชุมๆหน่อยหญ้า
ครับ
แปลงหญ้าชื้นแฉะเนี่ยเราก็อาจจะ
ครับ
เอาตัวที่เป็นตัวที่ผสมแบบกรอกปากใส่ขวดกรอกปากให้เขากินเลยก็คือเหมือนกับทำพยาธิพิเศษไปอะค่ะเอาแบบเน้นๆค่ะ
ครับ อ๋อครับ ครับ
แล้วก็ตัวไหนช่วงที่แบบเป็น หลังจากฝนเนี่ยมันจะมีเห็บไรอะไรแบบคือ
ครับ
พวกแมลงวันยุงอะไรอย่างเงี้ยเยอะเราก็ต้องทำตัวที่แบบฉีดเข้าใต้ผิวหนังด้วยอะค่ะค่ะ
ครับ อ๋อครับ
จะได้ดูแลสุขภาพ ดูแลพวกพยาธิภายนอกด้วยค่ะ
ครับอืมแล้วพื้นที่เลี้ยงทั้งหมดนี่คือกี่ไร่ครับพี่
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยจริงๆของทางฟาร์มเนี่ยรวมทั้งหมดเลยเนี่ยจะมีทั้งหมด70ไร่แต่เราก็จะแบ่งเป็นโซนสำหรับ
ครับ ครับ
โซนแพะโซนแกะแล้วก็โซนควายค่ะส่วนวัวเนี่ยจะอยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ ครับ
อยู่ใกล้ๆแปลงหญ้าแพงโกล่าค่ะ
ครับ
แล้วก็ สัตว์ที่อยู่ข้างในเนี้ยก็คือบางทีเราก็ต้องตัดหญ้าแพงโกล่าที่เป็นที่เราปลูกจาก
ครับ
ที่ทุ่งนาเนี่ย
ครับ
มาให้เสริมให้เขาด้วยแล้วก็มีฟางแห้งค่ะ
ครับ
เสริมให้เขาทุกสัตว์เนี่ยทุกชนิดทุกประเภทเนี่ยก็คือจะกินให้กินคล้ายๆกันคือกินทั้ง
ครับ
กินหญ้าสดแพงโกล่าสดแล้วก็เล็มหญ้าเองบริเวณในฟาร์มค่ะสลับ
ครับ ครับ
ปรับเปลี่ยนกันตามโซนที่เราแบ่งอะค่ะแล้วก็
ครับ
พอตกเย็นก็เสริมด้วยอาหารข้นที่เราทำเองค่ะ
ครับผม แล้วช่วงหน้าฝนนะพี่ พี่จะปล่อยแพะช่วงไหนครับพี่
หน้าฝนก็คือจะปล่อยช่วงสายๆเหมือนกันทุกหน้าตลอดทั้งปีจะปล่อยสายๆประมาณหลัง10
ใช่
โมงไปแล้วค่ะ
อ๋อทำไมครับ
หลัง10 โมงไปแล้ว เพื่อที่จะให้แบบให้เขาได้กินหญ้าที่แบบว่าแห้งแล้วค่ะแล้วก็ถ้าเป็น ช่วงหน้าแล้งเราก็จะตัด กระถินมาเสริมให้
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม ทำไมต้อง ให้หญ้ามันแห้งก่อนนะพี่
ก็คือถ้าหญ้าเปียกเนี่ย ในส่วนปลายที่พ้นจากดินมาเนี่ย
ครับ
ก็คือ มันโดนหมอกโดน คือมันเหมือนกับว่ามันชื้นแฉะอะค่ะ
ครับอื
อาจจะมี
ม
ไข่พยาธิหรือ พวก แมลงอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะไม่ให้
อ๋อ
ป้องกันไม่ให้หนึ่งเรื่องของพยาธิเนาะแล้วก็
ครับ
ปากเท้าอะไรของเขาอะค่ะมันแฉะ
อ๋อเช้ามันจะมีพยาธิขึ้นมา
ค่ะ อ่าใช่ใช่
ตรงยอด อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ แพะกับแกะเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่แบบไม่ได้กินเยอะเท่าไหร่ค่ะ
ครับ อืม
ปล่อยลงมาปุ๊บ กินหญ้าเล็มหญ้าเนี่ยก็ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วก็พักเคี้ยวเอื้องเวลาพักเนี่ยเขาก็จะนอนตามใต้ร่มไม้ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเคี้ยวเอื้องประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงกว่าเสร็จพอเคี้ยวเอื้องเสร็จเขาก็จะพากัน
ครับ
ไปกินต่อ
ครับ
ค่ะ เป็น
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเป็น วงจรอย่างเงี้ยสลับกันไปค่ะ
อืมครับผม แล้วขายยังไงครับพี่
เวลาขายก็คืออาจจะคือถ้าเป็นลูกก็ขายเป็นตัวตัวไปเนาะค่ะลูกพ่อแม่พันธุ์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ราคาเป็นตัวก็ว่ากันไปเริ่มต้นตั้งแต่2-3 พันก็ว่ากันไปแต่ถ้าสายพันธุ์แท้ๆหน่อยก็มี คือราคาหลักพันยันหลักหมื่นนะคะ
ครับผมอืม
ค่ะแล้วก็มีสายที่แบบว่าเป็นขุนเป็นตัวผู้ที่หลังหย่านมแล้วอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพวกที่เอา
ครับ
เขาจะเอาไปขุนต่ออันนั้นคืออาจจะชั่งกิโลไปค่ะ
ครับ
ราคาก็ขึ้นอยู่กับ ช่วงของราคาตลาดที่เขารับซื้อกันเนาะค่ะ
ครับครับพี่แล้ว แพะกับแกะเนี่ยอันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันพี่
แพะกับแกะจริงๆเลี้ยงไม่ยากทั้งสองแบบแต่ว่าขอให้เรา
ครับ
เข้าใจ การพฤติกรรมอะค่ะขอให้เราเข้าใจพฤติกรรมการอยู่การกินของเขาอย่างเงี้ยค่ะเออจริงๆมันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายถ้าเรา
ครับ ครับ อืม
ศึกษาทำความเข้าใจอยู่กับเขา ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยเราเข้าใจ
ครับ
ในการดำรงชีวิตใช้ชีวิตของเขาเขากินยังไงอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆไม่ได้ยากเลยแต่ถ้าเราไม่ศึกษาเราไม่ทำความเข้าใจ
ครับ ครับพี่
การกินของเขาการอยู่พฤติกรรมอะไรของเขาเนี่ยก็คือมันก็เหมือนจะยากแต่จริงๆถ้าทำความเข้าใจไม่ยากค่ะ
ครับ ครับผม พี่ฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงแพะกับแกะหน่อยครับมือใหม่สำหรับมือใหม่เลย ต้องทำยังไงก่อน
อืม
อันดับแรก
คือถ้าสำหรับมือใหม่นะคะ
ครับ
มือใหม่เนี่ย หนึ่ง ใจรักก่อนเลยถ้าเกิดไม่ชอบ
ครับ
ไม่รักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องเลี้ยงค่ะ
ครับ
จบ ไปดูไปเที่ยวตามที่เขามีให้ดูให้ชมก็พอละแต่ถ้าคิดจะเลี้ยงจริงๆใจเราชอบเรารัก
อ่า ครับ
เราคิดว่าเราดูแลเขาได้ก็คือเริ่มศึกษาเลยค่ะเริ่มศึกษาว่าเขาอยู่เขากินยังไง มาลองดูตามที่ ตามฟาร์มต่างๆหรือว่าที่เขา เลี้ยงเปิดให้ชมอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนเลยอันดับแรกค่ะแล้วก็ศึกษาว่า
ครับพี่
เขาจะต้องอยู่ยังไง คอกโรงเรือนต้องทำยังไงนะคะแล้วก็อาจจะดูมาดู
ครับ
เวลาเขากินนะคะ
ครับ
ศึกษาเรื่องของ โรคยารักษาโรคอะไรพวกเนี้ยค่ะ ไม่ยากค่ะถ้าเกิดว่า ใจอยากจะคิดอยากจะเลี้ยงนะคะแล้วก็ทีนี้ศึกษาถึงเรื่องตลาดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ว่าเวลาเลี้ยงขายยังไงขายไปที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะศึกษาได้เดี๋ยวนี้มันสมัยเทคโนโลยีเนาะดูได้จากแบบพวกYouTube เอ่ยในเว็บไซต์ในเพจต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ อ่า
ในกลุ่มมีเยอะแยะมากมายค่ะ
ครับผม
ศึกษาได้เลยง่ายๆค่ะ
โอเคครับงั้นก็ขอขอบคุณพี่
พี่เอค่ะ
พี่เอมากนะครับผมที่ให้เข้ามาถ่ายทำนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ